สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชม ไอ้หนุ่มซามูไรครับ ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย hitachi zx สองร้อยขีดหนึ่ง เล่นตอยูคาพี่น้อง เรียกว่าเหมา เหมา กันเป็นไร่นะครับ ไม่ต้องมาดูเลย เออ ไร่ละ สองพันห้าร้อย จัดไป ดูความฟาดของเขาเพราะว่าตัวนี้ เช็คหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนโปรเกนมาแล้วครับนะ แล้วก็ยกหม้อน้ำใหม่มาใส่เเปรี้ยครับ ท่านใดที่มีเรื่องปัญหาเรื่องหม้อน้ำ ร้อนความร้อน ที่จริงผ่าก็ได้ครับนะผ่าหม้อน้ำแต่ว่าบางทีมันตันหมด เจไม่เข้านะครับ เลยซื้อใส่ใหม่ รถขุดขนาด ยี่สิบ ตันครับ hitachi zx สองร้อยขีดหนึ่ง ใช้เครื่องหกสูบ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ปั๊มฮิตาชิ มีม้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที อ่ะ โอ้ยเจอต้นเล็กนี่ เกาะรวบเกาะรวบครับเกาะดึงเกาะดึง อ่า อือ อร่อยแล้วครับอร่อย นี่ครับกองเป็นแถว เดี๋ยวก็จะน่าจะ ไม่ต้องกลบไปน้องน่าจะเผา เห็นบอกว่าขายได้เหมือนกัน ขายได้เหมือนกันนะครับรากหรือว่าตอยูคา แต่ว่ามันยกยาก ช่วงล่างในใบแท็กก็สิบเซนนะครับ ประกอบหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซีย roller เจ็ดตัว carrier สองตัว โอ้โห เสียงพลังสะใจเหมือนกัน สีก็ออกสีส้มๆนะครับ บูมอาร์มฮิตาชินี่ไม่มีเสริมแผ่นเหล็กนะครับสามแฉกไม่มีเลย ไม่ได้เสริมแต่ก็เชื่อมนอกเชื่อมในครับบูมอาร์ม รุ่นหนึ่งนี่ถือว่าได้รับความนิยมมากครับ กดเข้าไป เอวสวิงนี่ พูดง่ายๆว่าคันนี้สมบูรณ์มากครับ หนึ่งหมื่นสองพันชั่วโมงแอร์เย็นฉ่ำ ไฟฟ้ายังอยู่ยังไม่ได้ตัดนะครับ อากาศที่บุรีรัมย์ร้อนมากพี่น้อง ตับจะแตกอยู่แล้วครับชาติเจริญทรัพย์ เออ ค่อยๆครับค่อยๆ แต่ก็ถือว่าเร็วครับ อู้ชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้ชั่วโมงละไร่เลยพี่น้อง เพราะว่า มันจะมีต้นเล็กต้นใหญ่ตอเล็กตอใหญ่ ถ้าเรามีทุน ก็ลองซื้อรถขนาดนี้แล้วก็มารับจ้างอย่างนี้พี่น้อง ทำชั่วโมง ขุดสระขุดตอ เออ อ่ะมาดูมุมข้างหน้าหน่อย เออเจอของแข็งครับ โอ้มีร้องครับมีร้อง อือ อ่ะ ไม่มีเหลือครับ ติดปีกสองข้างมาด้วยไว้ขุดสระปกติจะขุดสระครับ <coughs> วันนี้มารับจอบก่อน มารับจอบ รับจอบสักสี่วัน สามสิบไร่ก็ไร่ละสองพันห้าคูณเข้าไป ใช้เวลาประมาณ เอ่อสี่วันนะครับ สามวันครึ่งพี่น้อง น่าจะจบ หักค่าใช้จ่ายก็ เหลือครับเหลืออยู่ ประมาณ เหลือสักห้าหมื่นก็เอาครับ อ๋อ ปั๊มฮิตาชิก็ เป็นปั๊มเขาเองครับนะ แต่ว่าปั๊มไฮดรอลิกจะไม่เหมือนใครครับ ดูแล้ว ไม่ยาวครับแต่ว่าใหญ่ ฮิตาชินี่ถ้าระดับโลกยกให้เขาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะงานเหมือง หรือว่าโซเวลครับพี่น้องโซเวล อ่าปุกกีเสยครับนะ ปุกกีเสยนี่ในเหมืองนี่ใช้กันเยอะเหมือนกัน แม่เมาะนี่ใช้เยอะครับ ปุงกีไม่ใหญ่ครับศูนย์จุด อ่าศูนย์จุดแปดแปดหนึ่งนะตามสเปคเขา ตัวนี้ก็น่าจะประมาณศูนย์จุดแปด แปดห้ามั้งครับประมาณนี้ เป็นรถขุดที่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะ น้ำหนักจริงๆเขานี่สิบเก้าตันครึ่งก็ตีไปเลยครับยี่สิบตัน เฟรมเป็นตัว X อ่าช่วงล่างก็ยังเปรี้ยอยู่ครับ แม่เสียงกระหึ่มครับ หก บี จี คันนี้ หม้อน้ำสมัยก่อนก็จะวางวางหม้อน้ำก่อนแล้วก็วาง ตัว ทำความเย็น ไฮดรอลิกแล้วก็ oil ครับนะ เป็นขั้นๆไป แต่ถ้าปัจจุบันนะ จะแบ่งช่องกันเลย หม้อน้ำแล้วก็ หล่อเย็นไฮดรอลิกนะครับแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ซึ่ง สมัยก่อนจะวางซ้อนกันอันนี้วางวางตรงกันนะปัจจุบัน แบ่งกันวางเลยครับ อันหม้อน้ำจะไม่ใหญ่ โอ้ วันนี้ น้องแบงค์นี่จัดเต็มครับ เจอตอเล็กก็อร่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอ๊น่าจะ น่าจะมีอึ่งนะพี่น้อง ไม่เจอครับ ถ้าได้ตี ตีตอยูคาตีตอยางพาราเนี่ย โอ้งานชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งเหลือเยอะนะครับ วันละหมื่นนี่สบายๆนะหมื่นนิดๆหรือประมาณผมตีไปน่าจะหมื่นสัก หมื่นสามหมื่นสี่ครับต่อวันได้อยู่ ถ้ารถไม่เสียนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเสียก็ตัวใครตัวมัน ธุรกิจรถขุดมันต้องมีซ่อมบำรุงนะครับ มันต้องมีการซ่อมบำรุง นะครับมันก็เลย ถ้าเราบวกลบคูณหาร อาจจะได้เงินจริงเยอะแต่ว่าซ่อมบำรุงเยอะเหมือนกัน นะครับนั่นก็ต้องต้องคิดให้ดีน้องคิดให้ดี จะทำธุรกิจ แต่ก็ดีกว่าอาชีพอื่นเยอะนะครับ อ่ะ เอ๊ตรงนี้นี่ตอไม่ค่อยใหญ่ครับ อีซูซุนี่ ก็เป็นเครื่องยอดฮิตยอดนิยมเหมือนกันครับ หก บี จี หกสูบไดเรกก็จะดูแลง่ายครับ แต่ถ้าสี่สูบพอมันเร็วก็ให้กินอร่อยหน่อย ดูแลง่ายเหมือนกัน ให้กินเชื้อเพลิงดีๆครับ อ่ะ โอ้ตรงนี้นี่ครับต้นยูคา เต็มไปหมดเหมือนกัน เดี๋ยวดูผลงานไหมน้อง นู่นครับมาจากนู่น เสียง สะใจมากห้องเก๋งก็จะเป็นสีเทานะครับ บอดี้ก็จะเป็นออกสีส้ม หรือว่าสีแดง ว่าสีแดงก็ไม่ใช่นะ ออกส้มครับนะ ฮิตาชิกับดูซาน อ่า จะคล้ายๆกันครับ ขอขอบคุณทีมงาน สิงห์หนุ่มการโยธานะครับ ท่านใดที่ ชื่นชอบก็ลอง มีงานก็สอบถามได้ครับ นายแบงค์เป็นคนขับก็ฝีมือครับฝีมือ เป็นคน ฝีมือใจเย็นนะครับ แล้วก็อ่านงานเก่ง สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ